วัดอรุณหรือวัดแจ้งนักท่องเที่ยวหลั่งไหลแห่ มาเช่าชุดไทยเที่ยวถ่ายรูป ที่วัดอรุณไทยเทศ เต็มไปหมดครับ ที่วัดอรุณ สมัยก่อนเคยมาที่วัดอรุณมีเพื่อนบวชเป็นเณรอยู่ทางวัดโมลี ขึ้นที่ท่าเตียนมาขึ้นวัดอรุณและเดินไปก็บ่อยครั้ง ไม่มีนักท่องเที่ยวจะเดินเลยแต่ทุกวันนี้คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวครับวัดอรุณ ครับ เขาบอกว่าอดีต ย้อนเราขึ้นมาไม่ได้จริงๆครับสมัยก่อนมาวัดอรุณ คนแทบไม่มีเดินเลยครับ เคยมาเที่ยวเดินขึ้นคนเดียวถึงชั้นบนสุดนะเมื่อก่อนเขาไม่ห้ามนะ แต่นี้ปล่อยขึ้นมาได้ครับคนเยอะเกินนะ ไม่มีนักท่องเที่ยวจะมาเดินแบบนี้ครับสมัยก่อน วัดอรุณหรือวัดแจ้งนะเป็นชื่อของวัดประจำรัชกาลที่3เป็นคนสร้างและในประวัติ รูปแบบจะออกเป็นแบบ ลักษณะจีน ไปทั้งหมดเพราะว่าท่านค้าขายกับ เมืองจีนซะเป็นส่วนมาก นางจะสวยไปถึงไหนให้ดูครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากที่มา ขึ้นไปก็คงไปเดินได้ลีกันอยู่ประมาณนั้นแหละผมคงไม่ขึ้นแล้วจะรอให้คนว่างและถ่ายเป็นไปไม่ได้ครับ นางสวยไหมครับ นี่คือวัดอรุณนะ นักท่องเที่ยว แห่มาเต็มเลยเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้มั้งครับวันหยุดอันนี้เป็น วันธรรมดานะขนาดไม่ใช่วันหยุด พี่ก็ใส่เต็มที่เลย <laughs> สุดจะบรรยายครับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเที่ยววัดอรุณไม่ได้มานาน สมัยก่อนมาคนเดียวอะ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยขึ้นวัดก็ขึ้นพระปางนี่ก็ขึ้นคนเดียวถึงชั้นสูงสุดเลย วัดอรุณวัดอรุณวัดอรุณ ตัดแสงอรุณดวงอาทิตย์ย่ำค่ำใกล้ตกดิน ของ ที่นี่คือวัดอรุณนะครับ สวยงามบ่อพี่น้อง ใครผ่านหน้ากล้องเอาหมดแล้วครับตอนนี้ เพราะว่ามีแต่นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว เช่าชุดถ่ายเต็มไปหมดเลย เขากำลังฮิตมากเลยตอนนี้ ก็ได้สร้างอาชีพขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่งก็คือช่างภาพนะครับ รับถ่ายภาพมุมภาพเขาดู มุมอะไรเป็นเขาก็ถ่ายภาพเป็น ที่เห็นแต่งชุดไทยที่แรกก็นึกว่า <laughs> มีแต่นักท่องเที่ยวจีนนะส่วนมาก เขากำลังเห่อ เช่าชุดไทย ถ่ายภาพถ่ายรูป วัดอรุณ กำลังฮิตมากนะครับ วัดอรุณเปิดที่ 8 ถึง 18 นาฬิกานะครับเขาปิด นักท่องเที่ยวเข้าเยอะมาก กำลังแห่ กันใส่ชุด ถ่าย ชุดไทย เช่าชุดไทยถ่ายรูป เต็ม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  อุปกรณ์นี้ก็คือระบบไฟไว้ทำ ไฟแสงสีที่จะแสดงวิจิตรเจ้าพระยานะครับ จะมีการยิงพลุจุดไฟแสงสี แต่ที่ไอคอนสยามจะมีม่านน้ำ อันนี้จะใช้วัดอรุณเป็นกำแพง นักท่องเที่ยวก็มาเต็มเลยครับ วัดอรุณ วัดแจ้ง วัดประจำรัชกาลที่3ครับ วัดอรุณ วัดอรุณ <laughs>
Yeah, follower is 1 million.
วัดอรุณครับ สวยงามหลาย นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับตอนนี้ ไม่ต้องหานายแบบยากครับ นายแบบนางแบบมีอยู่เต็มวัดเลย
เออ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงวัดอรุณ เออ
นี่คืออุโบสถของวัดอรุณนะครับ
ใช่ครับนี่ มาหัดถ่ายรูป
เยอะมากครับ <laughs> จนเป็นอาชีพหนึ่งต้องมีหมายเลขเหมือนเสื้อวินเลยนะนักถ่ายรูปช่างภาพ ต้อง ลงทะเบียนกับทางวัดเท่านั้นถึงจะใส่เสื้อแบบนี้ได้เขาก็เขียนเตือนเพื่อความปลอดภัย ให้เรียกใช้บริการ นี่ครับที่มีใส่เสื้อที่มีหมายเลขลงทะเบียนกับทางวัด เดินออกจากวัดอรุณแล้วนะครับ ออกจากพระปรางมาแล้ว นักท่องเที่ยวมีแต่ต่างชาติ <laughs> เนี่ย พอหันหลังกลับก็เห็นวัดยักษ์สองตนครับตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดแจ้งวัดโพ นี่ผีทำแล้วครับลม วิ่งเองวิ่งเอง ที่ซื้อตั๋วขายบัตรเดินเข้าวัดอรุณครับ มี ทางเข้าสองด้านนะครับ ทางด้านท่าเรือกับทางด้าน โน้นเข้ามา ส่วนนักท่องเที่ยวซื้อบัตรแล้วจะเดินไปทางกาบทรายริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้นะครับ หรือจะเดินไปทาง เข้าทางอุโบสถที่ผมมานี่ก็ได้นะ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสายท่องเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอรุณหรือวัดแจ้งเลยนะ เป็นวัดประจำรัชกาลที่3นะ รูปแบบการสร้างส่วนมากก็จะออกแบบคล้ายๆจีน เพราะว่า ช่างน่าจะมาจากจีนเป็นสัดส่วนมาก ก็รับวัฒนธรรมมาจากเมืองจีนเพราะท่านค้าขายกับจีนนะ อันนี้คือ ยักษ์วัดแจ้งครับ ยักษ์วัดโพ เล็กนิดเดียวเองครับ ผมนึกว่าองค์ใหญ่เหมือนกันยืนประจันหน้าหันหน้ามีตำนานเรื่องเล่าระหว่าง วัดแจ้งกับวัดโพอยู่ ครับ เดี๋ยวผมจะพา เข้าดูข้างใน จะไม่ตัด วิดีโอนะครับไปเรื่อยๆจะได้เห็น เขาปิด 18 นาฬิกาเหลืออีกชั่วโมงกว่าที่ผมจะอยู่ในนี้ได้ นี่ครับ วัดนี้จะขึ้นชื่อ การถ่ายภาพ คนจีน <laughs> นี่ผมมาให้ดู รูปแบบของศาลา รูปแบบเปรียบจะเป็นจีนเกือบทั้งหมดเลย พอใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูต้นตะโกแค่ ก็ไปดูนะครับ จริงๆแล้ว <laughs> น่าจะอายุเยอะแล้วต้นบอนไซ เขาทำให้เป็นต้นบอนไซ อันนี้จะมีช่างมืออาชีพรวมกัน อยู่เยอะมาก ผมให้ดูนะ ทางเข้าทางออกน่าจะทางเดียวกันนะแบบนี้ ก็ยังเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา โตกีเชียวเยอะเลย ตรงนี้เป็นอุโบสถของวัดนะครับ
เนี่ยพอดีผมกำลังจะข้ามนะเดี๋ยวผมก็เนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรบอก เดี๋ยวแก แวะที่ ปากคลองแป๊บนึงนะ ค่ะสองคันนะ
เดี๋ยวผมจะนำ ทางเดินจะไม่ขึ้นที่อุโบสถนะครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวที่นี่เยอะ มากขึ้นที่ วิชาในการแต่ง เอาชุดแต่งในนี้ถูกแล้วครับเห็นบอกว่า150 บาท นี่ผมจะเข้าในส่วนของพระปรางวัดอรุณแล้วนะ น่าจะเดินอ้อมไปทาง พระปรางเข้าทางไหนพี่ พระปรางวัดอรุณเข้าทางไหนทางนี้เหรอ อ๋อ เห็นติดตรงนี้ นะ อ๋อเขาบูรณะ เยอะเลยบูรณะเยอะเลย ทำไมมีมอเตอร์ไซค์เข้ามาถึงจุดนี้ได้ ว่า อ๋อเนี่ยเดินเข้าทางนี้ ไปเรื่อยๆ ทำตะขอตะแคไป ลานจอดเต็มข้างในเป็นลานจอดรถได้ ตรงนี้ทางเดินนะ มองมาเล็กๆพอเข้ามาก็ใหญ่นะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ยังอยู่ โอ้โหต่างกับสมัยก่อนมากสมัยก่อนแทบไม่มีคนเดินนะครับสมัยที่ผมมาเที่ยววัดอรุณ แต่เดี๋ยวนี้สิครับ <laughs> มันติดแท็กสมัยท่องเที่ยวไปแล้วครับ ที่ไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวอะ สมัยที่ผมมาเดินเนี่ยเป็น เข้ากรุงเทพจะว่าใหม่ๆก็ใช่ครับ ไม่มีคนนะครับมาอย่างนี้ ผมมาหลายครั้งอยู่สมัยเป็นเด็กเพราะว่ามีเพื่อนบวชเณรอยู่แถวนี้ก็มาบ่อย ก็มาไม่มีคนก็มีคนเดียวก็ขึ้นไปโน่นนะมาถึงชั้น3อะ ตอนนี้ก็ปิดไม่ขึ้นแล้วครับไม่ให้ขึ้น2ชั้น ชั้น2ชั้น3ไม่ขึ้นแล้ว วัดอรุณ วนารามนะชื่อเต็ม เดี๋ยวผมจะเดิน
ถึงแล้วมาสองครั้ง ครั้งที่สองก็ไปถึงโน่นนะครั้งที่ครั้งแรกครั้งที่สองมาแค่นี้
ดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวแล้วกัน ฝรั่งเล่นกล้ามนะ ก็น่ากลัว ขึ้นไปก็คงจะไม่เห็นอะไรเท่าไหร่หรือผมจะขึ้นก็ขึ้นได้แค่นั้นแหละ ก็ขึ้นชื่อนะเรื่องการแต่งชุดไทย มาเที่ยวนี่ขนาดไม่ใช่วันหยุดนะ ถ้าเป็นวันหยุดจะขนาดไหน เขาขึ้นไปออเพื่ออะไรเรารอถ่ายรูปเหรอ งั้นแสดงว่าสมัยก่อนผมมีบุญนะได้ขึ้นสิ่งชั้นสูงสุดนะ เพราะกูก็กลัวมันพังประมาณนั้นเพราะว่าอันนี้ ก็เป็นกองอิฐเสริมเนินขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่ได้มีเทคโนโลยีมีเหล็กเสริม ดูนักท่องเที่ยว ต่างเมื่อก่อนเยอะมาก คงไม่ขึ้นนะฮะ ไม่รู้เขาขึ้นไปทำอะไรเหมือนกัน มาดูนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเลาะออกลงข้างล่างไป ก็มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ คนไทยไม่ค่อยมี อันนี้จะมีประวัติของ วัดอรุณเหรอลำดับประวัติเจ้าอาวาสนี่ครับ ทางนี้ก็เต็มมาคนมาถ่ายชุดไทย อันนี้ก็เต็มนะ ฝรั่งไทยเทศ เช่าชุดมาถ่ายกันเต็ม ทางเข้าทางออกน่าจะทางเดียวมั้งครับถ้าเป็นแบบนี้ ฝรั่งเขามองเราพกหลายเครื่อง อะไรแบบนี้เข้ามา
คนเล่นหนึ่งรอบ
เดี๋ยวผมจะออกด้านนี้คืออะไร ทำไมมีตั๋วทางเข้าทางเดียวทำไม คนออกเดินทางนี้ได้ แปลก ทำไมมีขายตั๋วด้านนี้ สมัยโน้นที่ผมมาแต่นี่จะมีต้นหูกวางขนาดใหญ่ เปลี่ยนแปลง
气死我也是。
ถ่ายรูปไหมคะ
สมัยก่อนกล้องเป็นของแพง จะมีกล้องแต่ช่างภาพ เราชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ถือกล้อง สมัยนี้ โทรศัพท์มือถือ ถ่ายรูปเป็นพันเป็นหมื่นนะฮะ มีนักท่องเที่ยวจากรอลงเรือ
Mình đến ở vị trí của mình đến xong rồi mình.
มะขามต้นนั้น กลายเป็นมะขามล้มเป็นแบบนี้ เนี่ยรอลงเรือนะครับ
Đây là tên này có canh chứ có gì đâu. Chị không được vào đấy. Chị thẳng đi vào cửa mà.
ส่วนทางนั้นนี้เป็นร้านที่ขายของฝากของที่ระลึกนะ ที่ลัดเข้าไปน่าจะเป็นวังพระเจ้าตากแต่เข้าด้านนี้ไม่ได้ต้องไปเข้าอีกทาง อันนี้เป็นลานสวัสดิการของวัด
Vô chơi trong ta bán đồ mình coi mua không?